นิทานเรื่อง ขอร้องให้ประตูและรองเท้าให้อภัย ขณะที่พระอาจารย์ท่านหนึ่งกำลังนั่งสมาธิอยู่ มีชายคนหนึ่งผลักประตูเข้ามาอย่างแรง และปิดประตูกลับไปอีก และเตะรองเท้ากระเด็นไป แล้วเปิดประตูเข้ามาอีก พระอาจารย์พูดขึ้นว่า รอเดี๋ยวไม่ต้องเข้ามา ก่อนไปขอให้ประตูและรองเท้าให้อภัยเสียก่อน ท่านพูดอะไร ข้าเคยได้ยินมาว่า คนของนิกายเซนล้วนแต่เป็นคนบ้า เมื่อก่อนเคยนึกว่านี่เป็นเพียงคำล่ำลือ คำพูดของท่านช่างน่าขัน ทำไมข้าจะต้องไปขอให้ประตูและรองเท้าให้อภัย ใครจะรับได้ และรองเท้านั่นก็เป็นของข้าเอง เจ้าออกไปแล้วไม่ต้องกลับมาอีก เจ้าบันดาลโทสะกับรองเท้าได้ แล้วทำไมจะขอร้องให้พวกมันให้อภัยไม่ได้ ตอนที่เจ้าโกรธ เจ้าไม่ได้คิดแม้แต่นิดเดียว ว่าการระบายอารมณ์กับรองเท้าเป็นเรื่องที่โง่เขลาที่สุด หากเจ้าไปเกี่ยวเนื่องกับความโกรธได้ ทำไมไม่ไปเกี่ยวเนื่องกับความรัก เกี่ยวเนื่องคือเกี่ยวเนื่อง ความโกรธเป็นความเกี่ยวเนื่อง ขณะที่เจ้าเปิดประตูด้วยความโกรธ เจ้าก็ไปเกี่ยวเนื่องกับประตู การกระทำของเจ้าเป็นความผิดพลาด ไม่ใช่ทางแห่งคุณธรรม ประตูบานนั้นไม่ได้ทำอะไรให้เจ้า เจ้าออกไปก่อน แล้วก็ไม่ต้องเข้ามา เหมือนดังสายฟ้าฟาดลงมา ชายผู้นั้นเข้าใจถึงความในของทั้งหมด หากเจ้าบันดาลโทสะได้ ทำไมเจ้าไม่ไปรักล่ะ เจ้าออกไป แล้วชายคนนั้นก็ไปลูบๆประตู น้ำตาไหลนองหน้า เขาไม่สามารถกดข่มอารมณ์ไม่ให้น้ำตาไหลออกมาได้ เมื่อเขาคำนับขอขมารองเท้า เขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงไปทั่วสรรพางกายของตนเอง นิทานเรื่อง ศีลสมาธิปัญญาของสองสำนัก หลังจากที่สังฆปรินายกที่ห้ายกบาตรและจีวรให้แก่ท่านเว่ยหลางแล้ว ท่านชิงเชาและศิษย์ร่วมสำนักกลุ่มหนึ่ง มุ่งไปทางทิศเหนือสร้างสำนักขึ้นมาใหม่ หลังจากที่ท่านเว่ยหลางหลบหนีจากการไล่ล่า ผ่านไปถึง 15 ปี ก็กลับมาตั้งสำนักใหม่อยู่ทางใต้ ครั้งหนึ่ง ท่านชิงเชาได้ให้ภิกษุรูปหนึ่งมาฟังการบรรยายธรรมของท่านเว่ยหลาง เมื่อท่านเว่ยหลางทราบแล้ว จึงถามภิกษุรูปนั้นว่า อาจารย์ของเจ้าสอนลูกศิษย์ว่าอย่างไรบ้าง ท่านอาจารย์มักจะสอนเสมอว่า ขณะที่นั่งสมาธิต้องประสานพลังรวมเป็นหนึ่ง วิปัสสนาภาวนาที่สะอาดและสงบ ต้องหมั่นนั่งสมาธิวิปัสสนา อย่านอนและพักผ่อน ท่านเว่ยหลางฟังแล้วพูดต่อว่า การประสานพลังรวมเป็นหนึ่ง และวิปัสสนาไม่ใช่การภาวนาที่แท้จริงของเซน แต่กลับเป็นจุดเสียของการภาวนาแบบเซน เป็นการทรมานร่างกาย การนั่งสมาธิตลอดเวลาไม่นอน จะช่วยให้รู้จักหลักธรรมได้อย่างไร แล้วท่านเว่ยหลางก็ถามต่อว่า ได้ยินมาว่าท่านอาจารย์ของเจ้าสอนเรื่องศีลสมาธิปัญญา ไม่รู้ว่าเขาอธิบายความหมายของคำเหล่านั้นว่าอย่างไร การละเว้นจากการกระทำชั่วทั้งปวง คือศีล การปฏิบัติแต่ความดีคือปัญญา การชำระจิตของตนให้บริสุทธิ์ เรียกว่าสมาธิ แล้วไม่ทราบว่าท่านสอนลูกศิษย์ของท่านว่าอย่างไรบ้าง ข้าไม่ได้มีวิธีการใดที่แน่นอนในการสอน แต่จะดูตามจริตและความสามารถ แล้วก็ชี้แนะจุดบกพร่องเพียงเล็กน้อย ศีลสมาธิและปัญญา ในการสอนของข้าแตกต่างจากอาจารย์ของเจ้า ท่านเว่ยหลางตอบ คำสอนของอาจารย์เจ้า ใช้สำหรับสั่งสอนแนะนำสานุศิษย์แห่งสำนักมหายาน ส่วนคำสอนของข้าใช้สำหรับสอนสานุศิษย์แห่งสำนักสูงเลิศ ความสามารถในการเรียนรู้ของคนเราต่างกัน ความไวในการรู้จักก็ต่างกัน การแสดงธรรมของข้าไม่เคยหายออกไปจากภาวะที่แท้แห่งจิต รูปธรรมและภาวนาธรรมทั้งหลาย ย่อมก่อเกิดมาจากภาวนาที่แท้แห่งจิต และทั้งหมดนั้นก็เป็นผลพวงมาจากการกระทำของจิตทั้งนั้น นี่คือศีลสมาธิปัญญาที่แท้จริง นิทานเรื่อง สุนัขจิ้งจอกกับกระต่าย ขณะที่ศิษย์และอาจารย์เดินทางไปที่แห่งหนึ่ง เห็นสุนัขจิ้งจอกกำลังไล่ล่ากระต่ายอยู่ พระอาจารย์พูดขึ้นว่า ในอดีตพูดต่อๆกันมาว่า กระต่ายส่วนใหญ่ที่มีสติดี มักจะหนีสุนัขจิ้งจอกได้พ้น ตัวนี้ก็ย่อมจะหนีพ้น เป็นไปไม่ได้ สุนัขจิ้งจอกวิ่งเร็วกว่ากระต่าย ลูกศิษย์ตอบ เดี๋ยวกระต่ายก็จะหลบหนีพ้นได้เอง พระอาจารย์ยังยืนกรานว่าได้ ท่านอาจารย์ทำไมถึงยืนยันแน่นอนอย่างนี้ เพราะว่าสุนัขจิ้งจอกกำลังไล่ล่าอาหารมื้อเย็น แต่กระต่ายกำลังวิ่งหนีเอาชีวิต พระอาจารย์ตอบ เป็นที่น่าเสียดายว่าคนส่วนใหญ่ปล่อยให้เวลาผ่านไป อย่างสุนัขจิ้งจอกล่ากระต่าย จนเวลาล่วงเลยถึงวัยกลางคน อ่อนเปลี้ยเพลียแรงแล้วก็ทิ้งอาหารมื้อเย็นของตนเอง แม้ว่าจะมีผู้วิ่งหาอาหารมื้อเย็นได้ ก็จะรู้สึกว่าต้องเสียค่าตอบแทนอย่างมากมาย ถึงจะล่ากระต่ายได้สักตัว และก็จะรู้สึกหมดแรงอ่อนล้าคอตก กิริยาท่าทางของผู้บำเพ็ญภาวนา ไม่ควรจะให้เป็นเหมือนกับสุนัขจิ้งจอกไล่ล่ากระต่าย แต่ควรเป็นกระต่ายที่วิ่งหนีเอาชีวิต ควรจะหันกลับมาที่กายใจมุ่งไปข้างหน้า หากไม่ระวังแม้แต่นิดเดียว ก็จะต้องเสียชีวิต และเข้าไปอยู่ในปากของสุนัขจิ้งจอก นิทานเรื่อง จิตที่เคารพนบนอบ มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ก่อนที่จะได้มาปฏิบัติธรรม อยากจะเป็นนักแกะสลักพระพุทธรูปที่มีชื่อเสียง จึงได้ตั้งใจมาขอคำชี้แนะจากพระอาจารย์ท่านหนึ่ง เพื่อจะได้ทราบถึงเรื่องราวและรายละเอียดต่างๆของพระพุทธรูป พระอาจารย์เมื่อพบเขาแล้วก็ไม่พูดอะไร เพียงแต่ให้เขาไปตักน้ำที่บ่อ ขณะที่พระอาจารย์เห็นการกระทำต่างๆ เมื่อเขาตักน้ำและเทน้ำออกมา ก็ตวาดออกมาด้วยเสียงดังลั่น และไล่เขาออกจากวัดไป ลูกศิษย์คนอื่นๆเห็นแล้วรู้สึกสงสารและเห็นใจ จึงช่วยกันขอร้อง และวิงวอนให้เขาอยู่ค้างที่วัดสักคืน แล้วพรุ่งนี้ค่อยให้เขาไป กลางคืนมีผู้มาเรียกให้เขาไปพบกับพระอาจารย์ พระอาจารย์พูดขึ้นด้วยเสียงอันอ่อนโยนว่า บางทีเจ้าอาจจะไม่รู้ว่าเมื่อกลางวันเจ้าโดนด่าด้วยเรื่องอะไร ตอนนี้จะเฉลยให้เจ้าฟัง พระพุทธรูปเป็นสิ่งที่ทุกคนเคารพและสักการะบูชา ดังนั้นพระพุทธรูปที่ถูกผู้คนกราบไหว้ ผู้ที่จะแกะสลักจะต้องมีจิตที่เคารพนบนอบ ศรัทธาด้วยความจริงใจก่อน ถึงจะแกะสลักพระพุทธรูปที่น่าเลื่อมใสศรัทธาออกมาได้ ตอนกลางวันข้าเห็นเจ้าตักน้ำหกรดออกมามากมาย แม้จะเป็นส่วนน้อย แต่ก็เป็นสิ่งที่สวรรค์ให้มา แต่เจ้าเหมือนกับไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องเหล่านี้ คนที่ไม่รู้จักถนอม และปล่อยสิ่งต่างๆไปอย่างไร้ประโยชน์ จะแกะสลักพระพุทธรูปที่ดีได้อย่างไร ชายหนุ่มนั้นเมื่อได้คำชี้แนะจากพระอาจารย์ รู้สึกซาบซึ้งและขอบพระคุณพระอาจารย์มาก และรู้สึกสำนึกถึงความผิดพลาดของตัวเอง จึงมาขอสมัครเป็นลูกศิษย์ และที่สุดก็กลายเป็นนักแกะสลักพระพุทธรูปที่มีชื่อเสียงคนหนึ่ง หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่องmamemi และมิ้มก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ